เจริญพรปีใหม่พี่น้องชาวไทยที่รัก ในนามของพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยข้าพเจ้ารู้สึกยินดีที่ได้รับเกียรติมาปราศัยร่วมชื่นชมยินดีและประทานพรเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ 2554 ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอเชิญชวนท่านทั้งหลายโปรดตั้งจิตอธิษฐานวอนขอพระผู้เป็นเจ้าโปรดประทานพระพรอันอุดมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอทรงพระเกษมสำราญคลาดแคล้วภัยพิบัติอุปัตวันตรายทุกทิวาราตรีเพื่อทรงเป็นศรีเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป วันปีใหม่ เป็นวันเริ่มต้นชีวิตอีกปีหนึ่งของแต่ละคน และสิ่งที่ทุกคนปรารถนาคือความสุขความเจริญก้าวหน้าสำหรับตนเองครอบครัว และยังปรารถนาให้เพื่อนร่วมสังคมไทยและเพื่อนร่วมโลกคนอื่นๆมีความสุขความเจริญด้วยเช่นกัน สำหรับคริสตศาสนิกชนนอกจากบุคคลหนึ่งจะพึงปฏิบัติตามประเพณีอันดีงามของไทยในวันปีใหม่แล้วยังถือว่าวันเวลาในชีวิตของคนเราเป็นพระพรประเสริฐยิ่งที่พระเจ้าโปรดประทานให้แต่ละคน ฉะนั้นทุกคนจึงโมทนาพระคุณพระเจ้าและสนองตอบพระทัยดีของพระองค์โดยบำเพ็ญชีวิตเป็นคนดีมีคุณธรรมของสังคมและประเทศชาติศรัทธาในพระเจ้ายึดมั่นและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนอย่างสม่ำเสมอในชีวิต พร้อมทั้งร่วมมือร่วมใจกับพี่น้องร่วมชาติในการพัฒนาประเทศไทยของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ในโลกและสังคมมนุษย์ทุกวันนี้ ยังขาดซึ่งความสุขความสงบร่มเย็นและในบางช่วงเวลาสภาพการดังกล่าวก็ก่อเกิดในสังคมไทยของเราเช่นเดียวกันที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า โลกและสังคมมนุษย์แล้งพระธรรม และออกห่างจากศาสนาเพราะวัตถุนิยมเข้าบดบัง ผู้คนจึงยังไม่เข้าใจถ่องแท้ว่าสาระและแก่นแท้ของชีวิตมนุษย์เริ่มจากจิตวิญญาณ และสิ่งที่สามารถทำให้จิตวิญญาณมนุษย์อันประเสริฐเจริญงอกงามและสูงส่งยิ่งขึ้นก็คือศาสนาและศีลธรรมหาใช่ความเจริญทางวัตถุเพียงภายนอกอย่างเดียวไม่ ดังนั้นมนุษย์ทุกคนพึงประกอบกรรมดีมีคุณธรรมจึงจะสมด้วยศักดิ์ศรีแห่งความเป็นบุคคลผู้ประเสริฐอย่างแท้จริง อิสรภาพความยุติธรรมสันติภาพและความสงบร่มเย็นจะเกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างมั่นคงถาวรไม่ได้เลยถ้าผู้คนทั้งหลายไม่มุ่งหน้าเข้าหาธรรมะและศาสนา พัฒนาจิตวิญญาณของตนและหันมาช่วยกันสร้างสมดุลฝ่ายจิตของมนุษย์ขึ้น รวมทั้งเสริมสร้างความเอื้ออาทรต่อกัน อันจะก่อเกิดความสามัคคีปรองดองและความสมานฉันท์อย่างแท้จริงในสังคมไทยของเรา และมวลหมู่มนุษยชาติทั่วโลก ดังนั้นวโรกาสอันเป็นมงคลยิ่งปีใหม่นี้ข้าพเจ้าพร้อมกับพี่น้องคริสตชนทั้งหลายอธิษฐานขอพระพรพิเศษจากองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดดลบันดาลให้ประเทศชาติของเรามีความสงบสุขเจริญวัฒนาถาวร พร้อมให้ทุกคนประสบความสุขความเจริญตลอดปีใหม่สมความปรารถนาจงทุกประการ เจริญพรปีใหม่แด่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน